ครับสวัสดีพี่น้องมาพบมาพ้อกับบ่าวคำนาโมงคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลย มื้อนี้บ่าวคำมีเมนูพิเศษพิเศษมาให้เบิ่งจะว่าเคยกินอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะทางฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาหรือต่างประเทศเนาะ ตัวอย่างอันแรกคือไข่มดแดงพี่น้อง ที่สองก็ยังไข่มดแดงอยู่พี่น้องเลย อันที่สามนี่เมนูอัน เฮ็ดคือเขา เขาบ่อเท้าเขาอัน บ่หลอกบ่ไล่เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ
หอย
อบหอยพี่น้องอันนี้เหมือนต้มเด้ อบเอา อบ อบอบแล้วแล้วก็จัง มาก้อยแจ่ว แจ่วบีหมูแม่พี่น้องแจ่วมะนาวพี่น้อง แซ่บๆแล้วกันมาพี่น้องมา เอฟ ซี มาถูกทุกคน
คือเอาคือเดิมเพิ่มเติมคืออันมีเมียนำกินน้ำสองคน
เก่าคือเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวคำนาโมงให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
มื้อนี้ยายกินนำ
เออ
เนี่ยว่าอะไรยายห่างมันลืมอัน
นึกยิน
ไม่จิ้มพี่น้องเอ้ย
ฮะ
หาไม้จิ้มมาให้พอลูก
อ่ะเป็นไงบ้าง
มีผักกันผักเสริมแล้วก็ ผักแพรวพี่น้องแล้วก็ใบ กระถิน กระเทียมผักบัว ที่กินกับเนาะมันมันจังสิทำให้อาหารย่อยเร็วพี่น้องเพราะว่าหัวหอยมันมันอาจสิ ย่อยยากบางคนที่ยำบ่แลเนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ กินก็ให้ระวังหูระวังตามันเนาะยันเบื่อยันยัน
มันบ่แลมได้ ได้อยู่ตัว
ได้บ่ได้บ่ได้ มากินพันกับบ่มีพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเอาเงินให้
นี่มามา
ยายกินก่อนเลยได้พี่น้อง
เบิ่งไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย มาเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ ที่เบาคำที่ตาพาม เอฟ ซี เบาไก่ที่เราเรื่อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนยูทูบเบอร์เนาะ มากินข้าวน้ำเบาคำ แล้วก็ ซอยจุ หอย อบหอยพี่น้องกินอบหอย พอพอมันม่วนพี่น้องเลย พอมีสเต็ป
หอยน้องฮัดฟัง
กินหอยแรงดีเพิ่นว่ะ
หอยเชอรี่
แต่กินอีหลีแห้งหมดนะพี่
หอยเชอรี่เนาะ
เออหน่วยใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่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 บอกบ่ไรเราเห็นนี่นี่ มาเด้อบอกบ่ไรเด้อ เขาน้ำบอกครับน้ำโมงเด้อ ว่างได้ที่เยี่ยมดอก หน่วยใหญ่จิ้มอยู่บนเขาพี่น้องเอ้ย โอ้ได้ดอกมา มากใหญ่พี่น้อง มีขี้มันบ่ได้นี่ เจียวเจียวเจียว เจียวประเทศไทยเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะเจียวมากนาว พี่ดิบด้วย ลองดู สิจวดขนาดไหนพี่น้องเอ้ย
แซ่บทำไปย่างก็แซ่บ
กระเทียมน้ำ ครับ อืม กินแบบเพิ่นกินเป็นตาแซ่บ พอหลายมากินกับแซ่บเลยพี่น้อง ได้หลายเลยนี่นมแล่น จำเจียวความเขายังไง โอเค
หาถุงยาง
ไข่มดแดงอีกบ่
อืม
ยายกินไข่มดแดงอย่างเดียว
เป่งๆเลยพี่น้องเอ้ย เจียวเจียวเจียว เอาขี้ก่อนเลย ขี้อ่อนคมดีป่ะ
มีตาบ่ จะว่าตาเบื่อนะ
หัวหอม ตามด้วยผักเสริม
เตรียมฟอง
อันนี้ สมผักเสียนพี่น้องเอ้ยนี่ ลูกมาหลินน้ำบ่ เออลูกมาหลินน้ำพี่น้อง
แต่ร้ายก็กูเฮ็ดน่ะ
กินข้าว
อ่ะ
กินข้าวลุง
เนี่ยพอที่เราไปหาเห็ด ทำไปทำยาทองเหรอว่า
อืมคือว่าไปแล้วก็ตายบ่
อะไรจะตายเหรอวะ
คักเนาะ
เออ เอารถนะ วะ
เอาเป็นแสน
ไว้
อาทู
โอ้
อ่า
มันนั่งเป็นกู
เลย พอถ้าชีพลูกไอ้ถึงเฮา ซอยนี่ก็ บ่ได้ซื้อได้พี่น้องเนี่ย
เย็นอย่างนี้ได้มันนี่นะ
เคยไปไปงม อยู่ อยู่พายมาให้ เคยกินตอนเที่ยงกินถึงไหนแต่บ่ได้ถ่าย อันนี้พอเฒ่าตั้งใจที่แบบ เฮ็ดให้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่า มันสิแซ่บคือของเพิ่นบ่ ผักบริซื้อพี่น้องเอ้ยปลูกเองเบิด ลูกสาวปลูก เฒ่าบ่ได้ปลูกเถื่อ พอนะ
พอเป็นคนโหด
พอไปพอได้พด ทูเอ้ยปะทูเอ้ยลูกเอ้ย ไอ้กี้คือบ่เฮาลูกเอ้ย
อ้ามบริกินเขา
ถ้าพอว่าเอ้ยเอ้ยใครแน่ลูกเอ้ย
ไก่ก็ยากเขามันไปเว้ย
บ่
เออ
เออ
ตัวไหนน่ะ
มันตายมันไหลกับฟ้าไก่โหงเซ็ต
มันย่ำเถอะ
บ่มันบ่ติดมันบ่นั่นได้ลุงกู
เอา บ่ถิ่มแล้ว หมอนี่ก็บ่ยอมถิ่ม
อืม
อืม
ไก่ได้ย่ายกู โอ้ยปากท่อนี่เนาะแล้วมันเอายังมาใส่
เออ จ้า
ไม่ได้กินกินข้าวแรง
แล้ว
มาลุง
เลยปูอันนี้
เห็นไหม
แล้วแรง
หอยปัง จะจ่อยไปก้มมาแต่ห้วยม่วงหมดแหละไม่ใช่บ่เคยเลย
ชวนก่อนกูที่เขาจะงมอันอยู่อันอันนี้ก็
โอ้ยกล้าหยันปิ้ง
เบรกก็บ่มี
บ่มีนะเนาะ เออบ่มี
มันไปขี่จังไดมันสิขี่ได้
มันถิ่นหันคือยัง
แม่เขาเบนนะเขาลากรอบลูก
มันบ่มีเบรกเนาะ
ยังใครอดบ่มีขี่ได้ราคาห้าร้อยบาท ได้จักปีแล้วพออะไรซ้ำแล้วบ่
ห่วย สี่ปีเลย
มันใส่มันก็ใส่บ่ได้เนี่ยมันต่ำ
งาน
ใส่เบรกแต่เบรกมันย้อนอยู่แล้วเบรกรถมัน เหยียบลงไปมันก็ทูโดดแล้ว
อันพวกอันนั้นถือว่าโอ๊ยมื้ออื่นนี่อยากเป็นหน่วยเฮ็ดหมูแม่ว่ะ
เลยพี่น้อง
บ่ได้ไปนำเขา
อิ่มเลย
ขับรถได้ขับรถไปนะ
ไม่แม่แล้วลูกกวดหนึ่ง
แสนหนึ่ง
โอ้
น้ำร้านบ่เสร็จได้ไหม
แสนหนึ่งมันก็ได้
ไปดำ
เอาเดี๋ยวสิเทให้ดอก
เฮ็ดมาตราหนึ่งบ่พอแล้วเนาะ
โอ้ยสามตาไปเลย มันบ่ได้ป้านนั่นที่เห็นละมามันก็หมุนไปแล้ว เฮ็ดบดเฮ็ดอะไรสิยิ่งร้ายอยู่แล้ว
ไปบนแห้งบ่
เฮ็ดละงูออก
แม่นเฮ็ดเฮ็ดละงูออก
หาไว้หาหยังอะไร ไว้หลายโพดแล้ว
ใหญ่ยำบ่ขาดเนี่ยเลย
ใหญ่โพดบอก
ขาดเลย
ได้อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้
จ่ายผู้อิ่มนะ เลือดตาป่ะ
ยายอิ่มแล้วเหลือแต่ตา
เราแรงได้อันนี้นะ แล้วแล้วถือ แล้วแล้วก็แล้ว แล้วแรง ได้
อันแม่นมีเงินสิซื้อซอยจุมาเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ไอ้เบบ่เท่านะ เขาบ่าบ่ไล่นะ เป็นตาแซ่บกระดอพี่น้องเอ้ย กินออกก่อน สีมันขม เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวคำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากขอบคุณล่วงหน้าเนาะ อืม บ่ ขัดประตู
ลมเป่าวีวีโอ้ย แต่เงินก่อนนี่คือสิอยู่นิ่งๆโลด
ยายยายไปกินหมูแดง
เงินก่อคืออยู่ ถูกภาษานี่คือสิบ่ได้เงินก่อน บ้านน้ำเมืองเลย
บ่
ได้แต่สำนี่แหล้วเนาะ
มันต้องได้
อืม ได้ ใหญ่แท้หน่วย ใหญ่ใหญ่ร้าย
โอ้เขาลงกลาวป่าเนาะ
สอง
สิบสองนาทีเลย
อืม พี่น้องเอ้ยทำนี่ก็เท่าที่สมควรแหละบุเบิด เบิดไปเกือบเจ้าหน่วย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามบ่าวคำเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเบิดทุกคนเบิดสุขุสุขคน เอฟ ซี เนาะ <laughs> สบายดีพี่น้อง